อ นี่ครับผม นะกับบ่ต้องอหย่างมากมายเดี๋ยวพี่น้อง ค่ะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คู่สู้คนคือเก่าครับผมนะครับนะพบพ่อกับผมนะฮะพี่จานะครับนะเวลาเก้าเก้าพี่น้องนะครับบ่ต้องอหย่างมากมายดอกนะครับผมมาสำหรับมื้อนี้นะครับนะก็เป็นเมนู ปูนิ่มนะครับ เป็นปูนิ่มทอด นะแต่ว่าผมอาจจะ เคลื่อนว่าจังไงล่ะ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม เฮ็ดเมนูเป็นทอดปูนิ่มผมไม่รู้ว่าผมทอดถือทอดผิดพี่น้อง นะครับผมเคยทอดแต่แต่กระป๋อมไม่เป็นอย่างดอก นะครับเออ ผมใส่ มันมีอันใส่แป้งพร้อมกับว่าใส่แป้งไหม แต่ว่าตัวมันก็เป็นนิ่มๆมันบ่กรอบคือเพิ่นเฮ็ดไหม แต่พี่น้องนะครับโอ้ยแมงวันนี่ก็หลายเนาะ มาแล้วก็ได้กลับเป็นตำอันซั่วหอยนะครับเป็นซั่วหอยแซ่บๆนะครับมีแต่หัวหอยผมบอกไว้ก่อนนะ นี่มีแต่หัวหอยมาผักกับพอก็มีแค่นี้แล้วนะผมมากินกับน้ำจิ้ม นี่นะบ้านๆมื้อนี้ โอ้ต้องขอขอบคุณคือก็ละนะครับนะสำหรับพี่เพื่อนที่ส่งปูนิ่มมาให้ผมพร้อมนะครับผมเบิดแล้วล่ะ <laughs> เออนะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าของแพเพื่อนนะครับนะแพนะน้องครับผมนะครับที่ส่งปูนิ่มมาให้ผมอันนี้เป็นเกรดภัตตาคารนะเออเป็นเกรดภัตตาคารแต่ว่าผมไม่เฮ็ดผิดสูตรหรือเปล่าผมทอดบ่เป็นหรือเปล่าผมยอมรับว่า ว่าผมทอดบ่เป็นครับผม นะ ผมก็คิดว่ามันสิคือทอดกระป๋อมบ้านผมเนาะเออ นี่ครับผม นะก็บ่ต้องอหย่างมากมายเดี๋ยวพี่น้อง อืม ที่ผมที่ผมสอบถามเพื่อนนะ ปูนิ่มเนี่ย เพื่อนจะจอบเอาตอนมาลอกคราบ อืม เอาเอาเอากูเลยอยากกินน้ำเน่าแบบนี้เอา ตัวตีครับผม โอ้เผ็ดแห้งดีสั่วหอยกันเลย มีแต่เนื้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับผม ฮะ มีแต่เนื้อ โอ้แบบนี้กินแซ่บกว่า กินแซ่บกว่าปูธรรมดาเพราะว่าเพราะมันได้กินถึงกระดองพร้อมไหม อืม อืมกล้าม เพิ่นย้ำนักย้ำหนาผมนะว่าพี่จ้าบ่ต้องเอาเกลือใส่นะ ครั้งแรกที่พี่จ้าเคยกินปูนิ่มเนี่ย อืม เคยกินแล้วเคยทอด อืม โอ้เผ็ดพี่น้อง ปลาถั่ว แมงวันกระไร นี่ครับผม อันนี้ผมชุบแป้งหนาโพด <laughs> เออ ผมก็ลองเฮ็ดเมื่อนะ เออตัวนี้ชุบแป้งหลายตัวนี้ชุบแป้งหน่อยตัวนี้บ่ได้ชุบแป้งเลยนะครับ สุดท้ายก็ต้องชุบคือเก่าพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่ชุบเลยมัน มันเป็นเละๆไงบุ อืม อารมณ์นะครับ อารมณ์แบบว่า กินทอดปู <coughs> มันก็เป็นปูแม่นบ่พี่น้อง โอ้ผมก็เลย ผมก็บอกมันสับสนเนาะ ก็มันปูนี่แหละครับปูดีๆนะ อืม เนื้อเน้นๆเลยครับผม พี่น้องมึงเนื้อมันครับผม โอ้กินแซ่บ นะกินแซ่บอีดีอ่ะ อืม ซั่วหอยผมสั่งมาสิบบาท <laughs> ผมย่านผมกินบ่เบิด แต่ว่าผมเอามากินกับนี่ซื้อเนี่ย เป็น signature ของผมเลย ปูนิ่มเนี่ย แต่ผมบ่รู้ว่า ปูที่เพิ่นเอามาเฮ็ดปูนิ่มมันมันเป็นปูอหย่าง ปูม่าปูไข่ปูอหย่างนะผู้ใดฮู้บอกผมไปเด้อ อืม บอกผมเนี่ย ตัวก็บ่คือปูม่าดอก อืม อันนี้กระดองมันเนี่ย ซัดไปเลยครับผม อืม มีแต่เนื้อ ใส่กระเทียมเจียวไปโอ้ย ผมย่านว่าเข้ากันบ่แม่นดอกนะครับก็ผมจะเอามาแค่เนี้ย เป็นซั่วหอยเชอรี่ ใส่น้ำปลาแดกหอม แล้วก็เมนูเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเอาไปจิ้มกับอีหยังนะพี่น้องผมก็เลยเอาลองเป็นน้ำจิ้มไก่ นะ บ่เข้ากันผมบอกไว้ก่อน อืม บ่เข้ากันเลย อันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผู้ลางคนอาจจะแซ่บก็ได้พี่น้อง อืม อืม เดี๋ยวผมจะลองกินโดยบ่จิ้มเบิ่ง ชำแหละทีละส่วน เริ่มจากกระดอง อืม หอม ผมรู้สึกว่า จากที่ผมได้กินปูนิ่ม มันได้เป็นกินน้ำมันแทนพี่น้องน้ำมันเยอะอีก น้ำมันหลายพวด เดี๋ยวผมเห็นมึงเนื้อกล้ามมัน ผมเห็นมึงเนื้อกล้ามมันมันก็คือกล้ามปูทั่วไปพี่น้องนี่ นะมันก็คือเนื้อเนื้อกล้ามปูทั่วไปนะ อืม เพียงแค่มันอ่อนแล้วมันกินได้เบิดอ่ะ อืม ผู้ใดหู้บอกผมเลยเด้อ ว่าเมนูปูนิ่มเนี่ยเอาไปเฮ็ดอย่างกินแน่ แต่ว่าความคิดของผมนะเอาไปผัดผงกะหรี่เนี่ยโอ้ ผมว่ามันเข้ากันมากเลยนะ อืม ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ อืม ผมเปิดมึงจะๆเลย นี่ เนื้อกล้ามปู โอ้ แซ่บพี่น้อง นะครับครั้งแรกในชีวิตผมนะที่ผมเคยกินปูนิ่มเนี่ย บ่ต้องอย่างมากมายดอกอืม แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่เคยลองทอดปูนิ่ม ทุเทียกับทอดแต่กระป๋อมพี่น้องนะครับอืม ทอดแต่กระป๋อมมาก้อย บ่เคยทอดปูนิ่ม นะ อาจผมอาจจะใส่ไฟแห้งโพดไฟกลางไฟอ่อนกับบ่รู้นะครับเพราะว่าผมก็คั่วได้คั่วเฮ็ด นะครับผม เอาสุดท้ายก็นั่นละเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่านะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องนะครับผมเอา แมงวันก็หลายหลายหลายคือเก่าพี่น้องนะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้แหละครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.